ได้เลยครับ คุณอาจจะเพิ่งเข้ามาดูนะครับ ผมมากินไก่ให้คุณดูเลยครับ อืม พี่แฟรงค์สวัสดีครับ เคี้ยวเร็วมาก ไม่อ่ะ ไอ้ผมคิดถึงพี่ว่ะพี่แบงค์ โอ้ย น่าอร่อยจัง ดูวันนี้ไม่ได้อวดไฝเลยอุตส่าห์มีไฝเพราะว่าแต่ว่า แต่ว่า ไม่ได้ถอดแมสเพราะว่าคนเยอะมาก สวัสดีทุกคนนะครับ ไปแล้วแต่งตาดีด้วยวันนี้ครับคุณนะเอ้ยดังสวัสดี ดังกินไก่เปล่ามีไก่ย่าง อร่อยด้วย อืม Protein at night bro เจลก็รับอยู่ใช่ไหม อืมบอกกินได้ไม่ได้หรอกนะ อืมไม่ได้หรอกนะเฮ้ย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 อะไรอ่ะ โน่ นานๆทีเขาจะโอ๊ย ไอ้โน่มันอ้วนมากทุกคนไม่ค่อยอยากให้กินแล้วอ้วนแบบ ไม่อัพตามไม่หลุดนะเนี่ยใช่ สวัสดีฮะเสียงกลับมาแล้วเอ้ยจุงสวัสดีฮะ อ้วนเหมือนใครคืออะไรอ่ะ เหมือนผมเหรอ อุ้ยพี่มิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย มาไหมวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่อูทำอะไรอ่ะ
เป็นไร
มีแรงเนาะมีแรงไลฟ์ด้วย
พี่อูทำอะไร ทำอะไรอยู่
วันนี้นอน
ฮะ
อ่ะแล้ว
มากินมากินข้าวเหรอ
ไม่เอาของ
ที่มันยังคิดถึงเธอ
โน่แล้วโน่คืออะไร คนไหนคือโน่
มากจนเกินไป
อันไหนคือโน่อันไหนคือโน่ดีๆ
ใครคือโน่ ขอบคุณครับพี่มิก ไม่ เหลือที่ให้
อันไหนคือโน่
ใคร เดินเข้ามา ตอนนี้
มาหาโน่ก่อนเลยไม่เห็นมาหาพี่บ้างเลย
อืมน่าโซมสุด
ไม่รบกวนให้ตอนจูเหมือนเหมือนไหมครับนั่งลงเหมือนไหมอันไหนคือโน่ตัวจริงแล้วถอนขนโน่มาแปะหัวทำไมอ่ะ ฮะ ดูน้องดี แหว่งเลยเนี่ย
อืม
ไอ้หยามันเหมือนกันจังเลย
ๆเทเลอร์ล่ะ
เจลเลอร์ไลฟ์อยู่ข้างบน
อืมตัวมันอ้วนจังเลย
หมายถึงนี่เหรอ
ฮะนี่แหละ
เอารถเก็บของนะลูก
น่ารักมาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้อันนี้ของเธอเด้อ
ที่มันยังคิดถึงเธอ
ขอบคุณครับ
มากจนเกินไป ไม่เหลือที่
โน
ให้ใคร เคยฟังปะ
เอารถเอารถแกะนี้ให้พี่กินหน่อย
เพลงเจ้าของที่อ่ะ
แกะนี้ให้หน่อย
พี่ไม่มีมือเหรอ
ไม่มีครับ มีแต่อยากให้แกะให้ได้ไหมล่ะ
ขอบคุณนะพี่อู๋ครับ
โอ้
เฮ้อ
เรียบร้อยเป็นคาถานินจาอัญเชิญแมว
ไม่มีมือเหรอ
อัญเชิญแมว
ไม่มีมือเหรอ
มันน่ารักจริงอูมีความสงสัยว่าเวลาแบบ เรามีเมคอัพแล้วเราไปหอมมันมันจะติดปะ
พี่อู๋อ้าปาก
ไม่ใช่ไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หรือว่าที่
เฮ้ยทำไมมันน่ากินจังเลยอ่ะ
น้ำตก อ่ะจะกินก็ไปหยิบซ่อมมาจิ้ม
อะไรอ่ะ
พี่มีข้าวข้างล่างอีก
อะไรเสียพี่
อะไรเสียวะ
ซ่อมไง
ผมไปก่อนนะครับสวัสดีเอ้ยมิวออนฮัลโหล
หรือว่าที่ปืด
ที่มันยังคิดถึงเธอ
หน้าเป็นอย่างนี้เพราะว่ามีคนไปหอมแก้มมา
ก็ไม่แน่
หน้าเลยประกวด
มากจนเกินไป ไม่ เหลือที่ให้ใคร เดินเข้ามา ต่อให้เขาจะดีแค่ไหนก็ไม่อาจลบออกภาพเธอในใจยังจอง
เมื่อเก้าอี้เดี๋ยวเก้าอี้มันเป็นรอยเด้อ
พื้นที่ข้างในเต็มอัตรา ยังไม่รู้จะลืมภาพเขาได้ยังไง
แล้วมึงไม่ลืมเขาสักทีวะ
แล้วทำไมวะ
ไม่รู้อ๋อ
อืม
ไปซะกินข้าวยัง
ยัง
ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ I have to go now
อุ้ยหมอนยางพารา
ต้องไปก่อนนะครับ
เขาบอกว่ามันเป็นหมอนสุขภาพนี่
แล้วค่อยมาเจอกัน ของพี่ พี่ซื้อมาเอง
แต
บ๊ายบาย
่ ไม่ใช่